นี่เหรอครับ ไม่ใช่ มาแต่เล่าแล้วครับ
อ๋อเดี๋ยวค่อยออกไปมันยังแดดอยู่ค่ะ
แต่อะไรครับ
ที่สนามบาสมันยังแดดอยู่ค่ะ เล่นกับน้องดีในบ้านก่อนนะคะ รักน้องดีไหมคะ
เอ็น
อันนั้นครับอะไรครับ ครับครับ นั่งกับน้องดีเหรอ รักน้องดีไหมคะ
ครับ
รักน้องดีกุ๊กกุ๊กอันนั้นก็รักน้องดีเหมือนกัน
ถือตัวนี้ก่อนครับ
ครับ จับน้องดีเบาๆนะคะ
เราไม่ถือเลยครับ
จับน้องดีเบาๆนะจับด้วยความรักนะคะ
เราถือหนูไม่ถึงเลย ครับ
หนูไม่ถึงหรอครับ งั้นหนูก็ต้องลงไปจับตรงนั้นครับ หนูต้องลงไปข้างล่างครับจะได้จับน้องดีได้ อึ๊บ จับน้องดีด้วยความรักนะคะ หอมน้องด้วยเหรอ หอมน้องดีด้วยเหรอคะ โอ๊ะหอมตูดน้องด้วยทำไมไม่หอมแก้มน้องแทนล่ะคะ น้องยังไม่ได้ล้างตูดไปหอมแก้มน้องดีกว่า <laughs> ดูน้องดีน้องดีชอบ อุ้ย หัวใครเปล่า ไหนต้อง
ถ้าตัวตรง
ระวังนะคะระวังนะคะ
นะครับ
ค่ะ
ขอตัวหน่อยครับ
ได้สิคะเดี๋ยวนาให้ดูค่ะ